ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ คุณอยู่ในเกม Poke Saga นะครับผม ในวันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบ เดือนแปดกันนะครับ สภาพอากาศในวันนี้จะมีอะไรเรามาดูกันเลย สำหรับในวันนี้ก็จะมีสองสภาพอากาศนะครับ ช่วงแรกก็จะเป็นถุงทรายช่วง สิบสองนาฬิกายี่สิบเจ็ดถึง สิบสามนาฬิกายี่สิบเจ็ด และช่วงต่อไปก็จะเป็นหิมะตกเล็กน้อยนะครับ ช่วง สิบแปดนาฬิกาสามสิบสี่ถึง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบสี่ เราเข้ามาดูในเขตจับกันเลย เข้ามาดูในเขตจับระดับต่ำเลยนะครับ สภาพอากาศถุงทรายโปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย ก็มาดูกันต่อในสภาพอากาศหิมะตกเล็กน้อยเลยนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามที่เห็นนะครับผม เราย้ายมาที่เขตจับระดับสูงกันเลยนะครับผม ก็ลงมาที่สภาพอากาศถุงทรายโปเกมอนก็จะมีตามนี้เลยนะครับ มาดูที่สภาพอากาศหิมะตกเล็กน้อยเลยนะครับ โปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม สำหรับในวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย